เป็นตัวแทนใหม่อย่าเพิ่งรีบรวย ถ้าทำถูกต้องนะรวยแน่ๆอยู่แล้วนะครับผมเนาะอันนี้ต้องเตือนใจตัวแทนใหม่นะเข้ามาเนี่ยแบบว่าโหจะต้องขายให้ได้เลยขายแบบนั่นเลยนะสอบใบอนุญาตเสร็จแบบ ร้อนเหมือนร้อนยอดอะทุกท่านคือแบบอยากจะขาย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 โดยที่นะครับผมยังไม่ทันเรียนเลยทุกท่านเนาะเข้ามาแล้วนะครับผมทำตามระบบทีมก่อนนะครับผมเรียนก่อนเรียนแบบสักหนึ่งแบบก่อนนะครับผมเนาะแล้วก็เป็นคนน่ารักของทีมก่อนนะคุยกับหัวหน้าเยอะๆก่อนนะสักเดือนหนึ่งนะครับผมนะทุกท่านขายได้อยู่แล้วนะครับผมเนาะก็จะมีกฎ 30 day challenge หลังจากที่ออกใบอนุญาตเสร็จแล้วคุณให้เวลาตัวเอง 30 วันทำเพจเรียนรู้เรียนแบบนะครับผมเนาะข้อโต้แย้งต่างๆนะครับผมเนาะบทสนทนาบทไอเดียการขาย 30 วันเอาให้ได้เอาให้ดีนะครับผมทำเพจด้วยอยู่ในนั้นนะครับ30 วันแล้วเดือนที่ 2 ทุกท่านขายได้แน่นอน ให้เวลากับอาชีพนี้หน่อย 6 เดือนนะทุกท่านเนาะถ้ายังไม่สำเร็จภายใน 6 เดือนนะครับผมอย่าเพิ่งเลิกนะอย่าเพิ่งเลิกนะครับผมลองกับมัน 6 เดือน หลังจาก 6 เดือนไปแล้วถ้าไม่ work ค่อยมาคุยกันใหม่นะทุกท่านอย่าเพิ่งรีบนะว่าเฮ้ยเดือนแรกจะต้องมาเลยรวยเลยนะทุกท่านใจเย็นๆนะครับเพราะว่ามันไม่เคยเป็นอย่างนั้นนะแต่ถามว่ามีไหมนะครับผมเนาะมีเดือนที่ 2 เดือนที่ 3 มาแน่นอนทุกท่านถ้าทำตามที่อาร์ตบอกคือ 30 วันแรกเลยลุยให้เต็มที่ทำให้เต็มที่ทุกท่าน รวยแน่ๆทุกท่านเพราะว่า พวกเราผ่านมาหมดแล้ว พวกเรานะมีกินมีใช้เพราะว่าธุรกิจประกันนะทุกท่านทำให้ได้ทำให้ดีนะครับผมเนาะ30 วันแรกสำคัญมากๆครับ